ครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดพิณอันใหม่ครับผม เป็น ตอนนี้ทรงผมคือชื่อทรงมันว่า ชื่อบักทรงงัวบักหน้าน้อยนะครับผม มาจากงัวผมนะครับ มันหน้าน้อยๆ ไปสั่งไปสั่งดอก หน้ามันมึน เดี๋ยวจั่งใดก็สิลงคลิปให้เบิ่งนะครับ ลงรูปลงหยังให้เบิ่งเนาะ เผื่อผู้ใดมักงัว อายุงัวก็พอแต่สิ 5 เดือน สิ 6 เดือนนะครับผม 6 เดือนกับวันที่ 2 กันยานะครับผม เกิด 2 มีนา ถืกมื้อเกิดผมพอดีงัวออก โอ้ย โชคค้ำคูณคักครับ ก็เดี๋ยวมาเบิ่งไม้นะครับผม ผมจะเฮ็ดแบบต่อคอนะครับผม เนื่องด้วยไม้เฮามันมีจำกัด ก็จักไม้อิหยังนำล่ะครับผม แต่อยากเฮ็ดครับ เดี๋ยวผมก็ โอ้ แขนปวดเลย เอามือนี่เลื่อยมือครับ โอ้ รถแล่นผ่านครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งครับ ครับผม นี่ก็เป็นตัวพิณ บอดี้พิณนะครับผม นี่ก็จะเป็นคอครับ คอเป็น ได้ยินเพิ่นเขาเพิ่นว่าไม้ฮังว่าซั่นครับ ไม้รังนะครับผม อันนี้ก็น่าสิไม้คือกันบ่ครับ ก็จักแม่นหรือไม้หยังผมก็บ่ฮู้นะ แต่ก็อยากเฮ็ดอยากเล่นเนาะครับ มันขัดขวางความตั้งใจผมบ่ได้ดอก พังก็เฮ็ดใหม่เท่านั้นล่ะครับ เฮ็ดเจ้าของบ่ได้เอาเงินซื้อมาครับผม วาดทรงไว้ แต่อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับผม ตรงนี้จะเฮ็ดเหมือนเป็นเขาโหนกควายน้อยจักหน่อย โหนกงัวน้อยจักหน่อย ตรงนี้จะเฮ็ดเหมือนเป็นหน้ามันขึ้นมานะครับผม อาจสิ อันนี้ก็เป็นแบบร่างไว้ซื่อๆนะครับผม เพราะว่าผมเลื่อยเผื่อไว้ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวรอชมครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ฝากติดตาม ฝากรอชมแหน่เด้อครับผม ผู้ใดมักพิณ ผู้ใดมักอนุรักษ์วัฒนธรรมนะครับผม หรือผู้ใดมักงัวว่าซั่น <laughs> ชีวิตบ้านๆ ความสุขบ้านๆเนาะครับ โอเคครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ